เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ดิฉันนางสาวนพศร โพธิ ครูศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 12 จังหวัดชลบุรี ผู้ขอรับการประเมินเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า OBEC Award ปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ระดับชาติ ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการ บกพร่องทางการมองเห็น ดิฉันขอนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงาน ดังต่อไปนี้ค่ะ
1. คุณลักษณะของครูและการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ายึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน ครู และเพื่อนร่วมงาน และเข้าร่วมกิจกรรมของสถานศึกษาทุกกิจกรรม ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียน ข้าพเจ้าได้สอนนักเรียนโดยใช้เทคนิคการสอนแบบ 3R และโปรแกรม BBL บวก Teach จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบสอนย้ำ ซ้ำ ทวน เพื่อให้ผู้เรียนเข้าใจในเนื้อหาการเรียนง่ายขึ้น เน้นให้ผู้เรียนเรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติจริง ตลอดจนประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อให้นักเรียนได้ใช้ประสาทสัมผัสที่เหลืออยู่ของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น ไม่ว่าจะเป็นการได้ยิน การรับรส และการสัมผัส ข้าพเจ้ามีการดำเนินการปกครองชั้นเรียนโดยใช้หลักพรหมวิหารสี่ อันได้แก่ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ด้วยความยุติธรรม ยึดหลักประชาธิปไตย มีการตั้งข้อตกลงในห้องเรียนที่ทุกคนยอมรับ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีพัฒนาการทักษะทางสังคมที่ดี มีมนุษยสัมพันธ์อันดีต่อเพื่อน ครู และผู้ปกครอง รู้จักการทำงานร่วมกับผู้อื่น การให้ความร่วมมือหรือปฏิบัติกิจกรรมร่วมกับเพื่อนได้เป็นอย่างดี มีปฏิสัมพันธ์อันดีกับเพื่อนร่วมชั้นเรียน รู้จักการเสียสละเพื่อส่วนรวม แบ่งปันการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รู้จักการแสดงความมีน้ำใจอันดีงาม มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน และปรับตัวเองให้อยู่ร่วมกับสังคม สามารถปฏิบัติกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นจนประสบความสำเร็จ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการพัฒนาผู้เรียน โดยประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง โดยใช้หลักการมีส่วนร่วม มุ่งเน้นให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการปฏิบัติงาน รวมไปถึงการออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียนเป็นรายบุคคล ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการวิเคราะห์และการดำเนินงานปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 12 จังหวัดชลบุรี มีการผลิตสื่อที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการศึกษาพัฒนาและสร้างสื่อใหม่ๆให้สอดคล้องกับผู้เรียนอยู่เสมอ โดยเน้นประหยัด เหมาะสม สามารถหาได้ง่าย รอบๆตัว ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นกิจกรรมที่ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเอง สอนให้ผู้เรียนเรียนรู้จากประสบการณ์จริง เช่น การเดินทางโดยใช้ไม้เท้าขาว การฝึกประสาทสัมผัส การเตรียมความพร้อมการเขียนและการอ่านอักษรเร็ว เพื่อนำความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์ของตนนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมหลากหลายวิธี และเหมาะสมกับผู้เรียน มุ่งเน้นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ที่เน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าเนื้อหาวิชา ฝึกให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เรียนรู้จากประสบการณ์จริงที่ผู้เรียนได้พบเจอในชีวิตประจำวัน มีการจัดสภาพแวดล้อมทั้งในและนอกห้องเรียนอย่างเป็นระเบียบสะอาดเรียบร้อย มีพื้นที่ในการจัดกิจกรรม มีความเหมาะสม เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ฝึกให้ผู้เรียนรู้จักหน้าที่ของตนเอง รู้จักการรอคอย และสามารถปฏิบัติตนตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายได้ มีการสร้างบรรยากาศในห้องเรียน โดยนำโปรแกรม BBL บวก Teach เข้ามาช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้เรียน มีการมอบหมายงานตามความสามารถของผู้เรียน วางแผนการจัดกิจกรรมโดยคำนึงถึงความสามารถของผู้เรียน มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมกับการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและความสามารถของผู้เรียน ฝึกให้ผู้เรียนเกิดความรับผิดชอบในตนเอง ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด สุขอนามัยของตนเอง และรักษาความสะอาดของห้องเรียน เน้นย้ำให้ผู้เรียนดูแลรักษาสุขอนามัยของตนเอง โดยการล้างมือบ่อยๆ การทำความสะอาดร่วมกันเป็นทีม การรู้จักเสียสละเพื่อส่วนรวม การแบ่งปัน และการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จากการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้านการสอนนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น ข้าพเจ้าสามารถเผยแพร่การทำงานให้แก่ครูร่วมชั้น ครูศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 12 จังหวัดชลบุรี ในการใช้เทคนิคการสอนนักเรียนกลุ่มบกพร่องทางการเห็น
จากการรายงานเป็นการปฏิบัติงานของข้าพเจ้า เพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ. OBEC AWARDS ระดับชาติ ปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านการบริหารจัดการ ขอกล่าวขอบพระคุณ คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ขอขอบคุณค่ะ